เมนูตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งปี้งเนื้อแช่บๆนำกัน ผักสลัดงามๆเนาะ กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้ว สบายดีเด้อพี่น้อง ป้าน้อยก็หลับ
นอนหลับตาข้างเดียว
เอามา
น้องเนยเต้นให้ป้าลุงเบิ่ง เป็นแดนเซอร์เขาเด้อ
ไปบุญ
สบายดีป่า
ไปบุญก็ไปนอน
ไหนมา
มาใหม่นะ
เอาเข้าไป
ลงเฮาลืมใส่
บ่ใส่
มา
นี่เขาเริ่มบ่เจ็บ
มาหาข่อยพี้
แต่ตีมันเจ็บอะ
ไปยังไป
ตามที่ไปบ่เป็นเลย เจ็บขามัน
ข้าบ่เจ็บอันนี้
ไปเล่นหยังมา ไปเล่นบุญมา พอเจ็บขาเจ็บแขน
สบายดีป่า
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เบิด
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า
แซ่บๆนำกัน แซ่บๆ
กิน บ่กินได้หมด กินแต่ข้าว
กินหมดแล้วบ่ต้อง
เบิ่งแม่เฒ่า
เหลือ
ยกเอาแม่เฒ่าขอ
น้ำแห้งบ่จักเลยค่ะ
ลืมใส่น้ำมันนี่แหละ
มา กินเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ
มึงเด้อ มึงหมดเด้อ
กินเลยเด้อบัดนี้
สบายดีพี่น้อง พากันขายมากินตำบักหุ่งบัดนี้ นอนนี่ก็นอนคดแล้วบัดนี้ เว้ย
น่ะ หลับตาคนเดียว
มันฟังคนกิน
ค่ะ ไปกินละ กิน เชียนไปนั่นกล้วยมาค่ะ
บอกอย่าไปบ่สุก
ได้อยู่
กิน กินยังก็เจ็บแขวเว้ย ยังได้แต่ข้างเดียว เฮ้ย ถือพยันมา
เข้าสุด
ว่าไหนยังหาไฟอยู่
ตำเด็กน้อย
ใคร
ไม่ จะเจ็บคาง
ไปตำเด็กน้อย ใหญ่ขึ้นได้
น้อยก็น้อย
ลำบากเนาะ
คุณแม่
ไปเล่นกันได้
ปีเดี๋ยวไปเด้อได้แล้ว ยืนรบอยู่นะคะ จะลุกมาไปกัน ให้สิบตามให้สิเบรกได้
เจ็บเหมือน เจ็บเหมือนเต็ง
เด็กน้อยเจ็บด้วยเหรอ
ให้ได้เด็กเนาะ ใครก็ไปนั่งเบิ่งคือค่ะ ชุดค่ะ นั่งเบิ่ง
อย่าบอก อย่าบอกบ่
ตำเด็กน้อยหายแล้วอะ
แม่เขาบ่เห็นสิ
เห็นแหละก็เขามาเอา กล้องตามมาเขาเบิ่ง
เขาบ่เห็น เขาบ่ตก คัน
ยังว่าอะไร
บ่ชุ่มบ่มัน
ร่มอยู่เพิ่งเนาะ
ไม่เท่าก็เจ็บแขวเฮาก็เจ็บบ่ เจ็บข้างค่ะ
ก็ทำลายคน ทำลายเด็กน้อย
บ่เบิ่ง แดนทางนี้บ่มา
คือว่าหนุดกระปูคือว่าปกติพระเจ้าช่องคนคือบ่ปกติ
ปกติว่าจะเป็นยังยาว
โอ้ห้าบัดตะลุรถต่อรถไฟอยู่ข้างหน้าห้าบัดเจ็บแท้
เงยคือกะเนาะขึ้นสูงๆน่ะกระโดด เฮ็ดแบบนั้นเด้งขึ้นมา
ใคร
ห้ายังกะ
เนยก็เห็ดดิ
เงยก็เหมือนว่า
เดี๋ยวมันจะปวดแสบบ่เนี่ย
บางคนน่ะเอาทางหน้าลงเนาะ ไปลู่ตรงนั้น
ห้าบ่เอาลงแต่ตีลังกาหนุดหันเลย
มันจังข้อหักดิ
เป็นหยัง ว่าเด็ดมาก่อนในแค่ศอกบาทนะ
อยากพาลูกขึ้นไปสไลด์ลงมาอยู่ว่าใจสิว่าเหรอ
ผูมันไปเขาไปในถ้ำแล้วมันหายใจบ่ออกมาหลายคนมันปีนบ่ไป
อู้ห้างแห่งลายเลยเมื่อคืนนี่นะ
มันหนักมันผำมันเฮิ่งอ่ะ
เป็น
เราไม่ค่อยอดทนเลยก็เลยอยู่ลงมาเลย
มันเป็นแห่งสอนสามสอนสี่ สี่มนุษย์บ่เล่นน้ำบ่
หรืออะไร
ไปแล้วผ่านนัดไปหาเนยบ่เห็น มาก่อน
เอาเข้าสู่กระเปีย
เดี๋ยวไปเขาจะอยู่จอมันผม
เขาก็เรากินกับตำที่ใช้บ่พักเฮา พักกันใส่จะมากิน
ถ้าต้องใช้
อุ้ยตำมันบ่เบิ่งเด้อ
เบี้ยน้อยมันบ่น่ะ เป็นเบี้ยใช่ไหม
หาก็ออกไหม
ไงเป็นเบี้ย มาผ่าน
ขนาด บ่ผ่าน
เนี่ยเขาต้มก๋วยเตี๋ยว
มีข้าวเจ็ดได้ไหม
ไม่ได้เห็น เขาตำมันนะบ่
อีกสองครั้ง
แต่บนนอกข้าง
ถ้าบุญมาแล้วมีตาจากคน
ก็ไปอีกมื้อแรกเว้ย
อันนี้บะ
นี่เหรอ
นี่นะมื้อแรก
ไปอยู่บ่ ไปที มันจะไรเดอร์ใหญ่บ่
แล้วได้ไปเก็บเหนือเลย
เก็บหนังมือแล้ว ถึงบุญใหญ่วงตีก็มี
มีแต่ยังในสวมหาไปยังบ่มีคน
มันห้าโคก มีไงแล้ว ไปกับเล่นอยู่หั่น มากันยังมา
เป็นไงว่าสิพาไปบุญเพื่อนที่เราอะ
ไป
อืม
พาไปปขึ้นมากลางคืนบ่
พอแล้วไปกลางเว้นเดียว
อืม พี่แดง
เขากินยังวะมีผม
นี่ผมร้าย คนมาคนยังบ่อยากจะเออเลย
ถ้าไปเห็นทะเลแบบน้ำคลอง
อืมมันคลอง มาแม่ขอถูก ไป
มีเรือนำดะ
อืมเนาะไปหาปูหาปลา ไม่ไก่ไก่คลองขาดละ
เข้าไปหลอกของ
เนาะกับการ ปลูกผัก
มันจะห่มของค่ะ
หาปลา
ปีนี้เขาใจยังแข่งเรือให้ขึ้นไปแล้ว
นะคะ
ปลาเครื่องหินเนาะ
เจ้าเฮือจ้ะ
เขาปรับเดินใหม่สั้นหลุมโอ้ย ไปครับไปยัง
แคมคลองน่ะ
อืม
อืมตึก
ไปไกลเจอได้หรือว่าไปกับใคร ไปกลางเว้นเหรอ
เฮ็ดได้ไป
บุรีน่ะ
อืม คำคำนี้จังหวะ จื้อได้อยู่ว่าพาไปบุญเฮือนหินปีกาย
จืดได้ ไม่ได้
อืม
ไปครับไป
นั่น
ฮะ
ไปงานบางงาม
อ่า
ผมได้ว่าไปหอนบนลืมกระเป๋าเงิน
พัดเรื่อง
ไปว่า
ในน้ำ แล้วก็ไปเอาอีก
อาบใช้ลืมเพื่อนสิ กลับไปใช่
ทุกคนน่ะไปกับ ไอ้ดอกเด้ กับไอ้หลีนั่นเด้
อืม
มีมาสตรอเบอรี่เดี๋ยวได้ไปซื้อนะคะ แต่เราซื้อสุดตัวหนึ่งนะ
ก็ซื้อ
มันก็รู้จักเนาะอัดสีเนาะ
อืม บายที่ออฟซีคือข้าวบ่ได้อะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นปานนั้นกัน บ่ได้ได้ปาน
อืม ต้องใช้ต้องซื้อรถใหญ่ได้บัด
เขารถใหญ่มาไปแล้วนี่ไปนั่นก็ได้ เขารถใหญ่เจ๊งไปบ่ได้
นี่กันรถท่าบ่มีเมาเว้ย เขากินนะคะพี่น้อง
จักมันเมามันเป็นอะไรบ่เนย
จัก
เมารถนะ
หูคือกัน
อยากอ้วกเหรอ
นี่ฮะ
ก็
เดือนน่ะเราไปก่อนแล้วเรามาหมดเลย
เมื่อว่ามันทราบว่าเป็นยังไง
เมาหลุดไปขี่ได้อยู่นะเด้เมาคือหมดแล้วนะ
อืม
เมาเลย ผู้เพิ่นบ่เพิ่นบ่เคยขี่ยังว่าเลย
โอ้โหขึ้นทะเลแล้ว
มันคือไงเนาะ
ไม่นี่
เจ้ากระพุ้ยนี่
อืม
ตัว
คันเฮือใหญ่ก็บ่ได้บ่ให้
หน่อย
ก็เข้าไป แล้วก็สร้าง รถประมาณ10 คัน ลงเรือเราแล้วบางอย่าง10 คัน20 คัน ลง ในท้องเรือ คนนั่งอยู่เทิง
นี่ใบเพื่อนเนี่ยเนาะ
โอ้ยที่หาที่หกก็จะมาบอกให้แล้วดองว่า
อืม
ตามเพื่อนเรายังลงบทเท่
ฟังค่ะ
แต่กงคาดอง
อืม
คาดองเขาแบบนี้ยาวอ่ะ
มองอันนั้นเด้ มากี่เดือนน่ะ แล้วแหละพูดอย่างนี้จะไปนะ
คนเป็นที่
มาเขา ก็กล้วยและใบกล้วยท้องหนา ได้
เกี่ยวไม่สิ เกี่ยวแล้วก็
มันขาด
ถ้าเอาน้ำนะไปบ้านมีไหม อัน ในเปียกเขาไปชุนลวดให้ฉันแต่
เออ เป็นยังมาตอบอยากกิน
ไปเห็นนั่งขับปุ่นมาไม่เห็น
แต่ที่เดมีหน่อย เอาไปอยากฟิว มันใส่ไข่ไข่บริษัท
ไม่ใช่
นั่นแหละ เปอร์
มันบ่ไปมันต้องขึ้น บ่เห็น เอาปลาด้วย เสียงค่ะ
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงโอ้ยกินข้าวเที่ยง <laughs> จนบ่ายเลยแซ่บขนาด หิวข้าวเด้
นี่ง่ายก็บ่เห็นหมักลาบ
ก็คือแล้วไหมคะ